สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับ Meliodas ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ Rainbow นะครับซึ่งผมได้กลับมาเล่นอีกครั้งนะซึ่งผมเล่นเมื่อ สามสี่ เดือนก่อนครับเป็นเซิร์ฟหนึ่งที่ผมชอบ feel การเล่นมากเพราะว่ามันยิงกันมันอะแล้วก็จริงๆอะแอดมินแจ้งมาเลยนะครับว่าจาก เอ็ม เค อันนี้จะเป็นลูกซองนะเพราะว่า Rainbow ดั้งเดิมมันคือลูกซองนะครับแล้วก็เซตสองพันยังคงเป็นเซตเหมือนเดิมก็คือ อาร์ จี บี นะครับนี่จะเป็นกระบอกเดียวที่เป็น อาร์ จี บี นะครับเพราะว่าถ้า อาร์ จี บี เยอะมันจะทำให้หลุดนะครับแต่ว่าอันเนี้ย คล้ายๆทำคล้ายๆ อาร์ จี บี นะครับเห็นปะแต่ไม่ใช่ อาร์ จี บี นะมันก็จะตัดปัญหาเรื่องหลุดไปได้เลยนะครับเพราะว่า บางเซิร์ฟเนี่ยพอ อาร์ จี บี เยอะๆมันจะหลุดใช่ไหม คือตอนนี้เขาได้ทำแบบใหม่มาเดี๋ยวลองดูเซตนี้กันนะครับเนี่ยเห็นปะมันจะไม่ใช่แบบไฟวิ่งเลยนะครับเหมือนมันวิ่งอยู่กับที่อะแต่รู้สึกว่า เหมือนไฟมันขยับได้อะเออเนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็ใครที่ตามผมมานะครับสามารถไปโพสต์ลงในกลุ่มว่าตามผมมาครับซึ่งจะได้ กล่องห้าสิบทั้งหมดสามสิบกล่องนะครับซึ่งผมบอกเลยนะเติมสามร้อยบาทนะเทียบเข้าเติมสามร้อยบาทนะ คือใครที่ตามผมมาเนี่ยบอกพี่แล้วของตามมันจะโหดเหรอคือของตามทุกคนจะได้ A ถึง S S S นะครับซึ่ง S S อ่ะอันนี้คือรูปมั่วนะครับจริงๆต้องเป็นเซตที่ผมหยิบให้ดูเมื่อกี้นะที่เป็น Rainbow อ่ะเออส่วนกล่องเติมอย่างอื่นก็คือสามร้อยนะครับนี่จะได้การันตี S เลยก็คือเซตนี้นะส่วนใครที่เป็นสายฟรีนะครับไปแชร์เลยแชร์ได้สามสิบกล่องตามผมมาได้สามสิบกล่องผมบอกเลยว่า อ่วมอ่ะได้อ่วมทั้งหมดหกสิบกล่องอ่ะเหมือนเติมสามร้อยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ชึบ ชึบชึบอ่ะ อ่ะสมมุติตามผมมาอย่างเดียวยังไม่ได้แชร์กลุ่มนะ ชึบเปิดตึ๊บ ตึ๊บโอ้แต่ผมข้อเสียเจอแล้วเปิดกล่อง แบบนี้ผมบอกเลยไม่ดวก จริงแม่งไม่ดวกไม่บาย ไม่แจ๋ว แต่ผมว่าเอา เอ เอส ไปไล่ตบ สาม เอส ก็ชิลนะเพราะว่า เอ เอส เนี่ยก็โหดนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยได้ S อีกแล้ว พอพอเปิดแค่นี้พอนะครับก็แล้วแต่ดวงคนดูนะครับว่าใครจะได้ของอะไรนะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เนี้ยผมจะมาเกียนไอ้หลังด้วยสมุด Death Note นะครับก็คือระบบเก็บขยะนี่เห็นปะ ซึ่งผมบอกเลยว่า Death Note เอฟเฟกต์ยิงโคตรเท่และผมยังมีทรโขงสุดล้ำอีกเออผมบอกเลยว่าเอาแม่งให้หนักเดี๋ยวไปดูมันกันไอ้หลังไก่ฟิก หลังอยู่นี่ไอ้ฟิกอยู่นี่ปุ๊บผมว่าผมย้าย map ดีไหม ย้าย map ตามแม่งไปดีกว่า ซึบซึบผมจะเล่นเป็นเซตพันห้านะครับนี่เพราะว่า ใครที่เล่น Rainbow เขาจะเรียกกันพันห้าสองพันเออ สาม เอส เนี่ยจะเป็นสองพันนะครับ ชึบ น่าจะประมาณนี้ปึ๊บไอ้ริว มึงพร้อมลง map ไหมเนี่ย
อ่า กูอยู่ใน map มันนะ
เออ มึงลงไป map ไอ้หลังเลยไปตบแม่ง
เนี่ยกูลงแล้วประกาศกูเลยวะ
เดี๋ยวกูค่อยเอาของโกงหวดแม่ง
ไอ้ฟิกไปไอ้ฟิกไปซุกไอ้ฟิกไปซุกไอ้โบมึงไปดูดิมึงไปดูพวกมันดิโบ
ปึ๊บปึ๊บ
มึงไปแอบใน market มึงไปแอบใน market สองคนมึงแอบไปอยู่ใน market
โอเคเควิวเควิวเควิวเร็ว อุ้ยภาพไอ้หลังสวยจัด
อยู่อยู่
แต่ก่อนผมจะฆ่าไอ้หลังอ่ะผมจะโทรโข่งบอกมันก่อนครับว่า เดทโน้ตได้จดชื่อไอ้หลังลงไปแล้วเออ เฮ้ยใครตีมาวะเออสวยไอ้เรื่องมันอยู่ไหน ผมจะไม่ใช้ฟังก์ชันนะผมจะลองเล่นทุกคนดูนะครับ
ตอนนี้ไอ้หลังมันใช้มันใช้ชื่ออะไรวะ
ไอ้หลังมันไม่แน่ใจว่ะแต่ไม้เฟยอะคือไอ้แปะ แล้วมึงจะบินหาโคตรอะไรมึงน่ะฮะ
มันไม่เห็นกู
เอาเหรอทำไมมันไม่เห็นนะ
ไอ้ invisible ไง
เอามึงหายตัวเหรอ
ใช่
มันทำไงวะ
ปรับกูใส่เทปล่องหนตัวกูไว้
เออดี เฮ้ยกูเจอไอ้ฟิกกูเจอไอ้ฟิก ไอ้ฟิกหน้ากูไอ้ฟิกหน้ากู
เออใช่ฟิกหน้ามึงฟิกหน้ามึงฟิกหน้ามึง กับไอพีอะไรอะ
ฮ่าฮ่าชะตากรรมมึงมาถึงแล้วไอ้ฟิกแตกเอสแตกเซตเอสแตกอุ้ยอุ้ยของกูเยอะ ดูดู เฮ้ยกูกูดูจอยฟิกก่อน
เลยแจนบอก
เฮ้ยหัวมันทะลุเว้ย
ดูดูดูเอ้ยพี่แป๊ะยิงทำไมเนี่ยกูมาดูพี่แป๊ะเฮ้ย
เอ้า แม่งไอ้กูโดนยิงไอ้สัส
เอาช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
ไอ้เหี้ยเต้
เฮีย
ไอ้ฟิกโดนเลยดิ
ใครอะเย็ดแม่ไอ้ฟิกเว้ย
เฮ้ย สลือครับสลือ
โคตรหลุดเลย
ไอ้ฟิกโดนยิงแตก
ไอ้เหี้ยอาร์ตมึงอย่ากวนตีนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูกระทืบ
แล้วพี่แป๊ะ
อย่าเออ
มึงนะ
ยิงทำไม
หา
ไอ้สัตว์
มึง
พี่แป๊ะ
หาชื่อ
อย่าเออ
มึงอย่ากวนตีนกูเล่น
ไปก่อน
ดูชื่อชื่อดูชื่อ
ซ่อนแอบกันอยู่นะกูฉุดนะ
กูเล่น
ชื่อ
กูเล่นซ่อนแอบกันอยู่
ละไอ้สัตว์มากูเอาเจ๊มึงละ
ไปไล่เก็บไปไล่เก็บแม่งทีละคนเจอหน้ากูเจอคนหน้ากู
อันนี้พี่เหรอ
เป็นไรวะไอ้เหี้ย
ถ้าผมหาเจอได้เลยเนี่ย
ไอ้สัตว์
ชื่อหลังวะ
เว้ยกูเล่นซ่อนแอบกันอยู่นะ
หน้ากู
จริงเปล่า
ไอ้เหี้ยอาร์ตอย่ากวนตีนไอ้
เฮ้ยเซตเอสก็หยุด
เออ
สัตว์มึงอย่าตีเนียนพี่เนี่ย
แรงนะเนี่ยอึด
เค
ไอ้มันมายิงใช่ไหม
นะเนี่ย
ไอเนี่ยพร้อมยัง
อะไรกูชื่อ อาร์ ซี เอส ไอตัวที่ยิงมึงชื่อเรนโบว์
ใครอยู่บนนู้นอ่ะ แล้วใครอยู่บนนู้นอ่ะ
เจ็บมากริว
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยใครยิงกูวะเฮ้ย
ไอหลัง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 ชื่อ
ทำไมไม่ช่วยกูอ่ะริว
แป๊ะไอ้สัตว์กูโดนพี่แป๊ะ
มายิงดิริว
แป๊ะกูโดนช่วยยิงช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยดิเอส
อ่ะ เจอชื่อมันละ
ช่วยไม่ไม่ไม่กู
เอส
ใหญ่ใหญ่
กูทำ
กด
ใหญ่ใหญ่
ตามกฎกูทำ
invisible ก่อน
กูยิงตายอ่ะกูคงจะยิงตายอ่ะไอ้เหี้ยโอ้แตก
ตามกฎ
หมดแล้วบ้าง
พอดีกู
โดนเอสพี่แป๊ะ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 
ไอ้สัตว์ ดักกูยิงคืนบ้าง
โอ้
เคเค
ไอ้สัตว์นี่นะ
เหี้ยเซตเอส
เค
ช่วยหน่อยได้ไหมพี่พี่พี่อาร์ตช่วยหน่อยเร็ว
ลุมเซิงกูริวเพื่อน
กูขอยิงมึง
เคเคเดี๋ยว
พี่แป๊ะ
คืนบ้างนะ
เออไปดู
พี่แป๊ะพี่
พี่ช่วย
ชื่อมันอยู่
แป๊ะช่วยพี่แป๊ะช่วยยิง
สวนดิสวนดิสวนดิ
เดี๋ยวกูจะได้มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
มึงดูชื่อมากูจะตายแล้วมึงลงมาเรียกกูเพื่อน
เออไป
หุ้ยเหี้ยเซตเอสโคตรแจ๋ว
เอาดิพี่ยิงคนนึงอ่ะ
เฮ้ยครับ
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
ให้พันห้าใครอ่ะพันห้าปืนสองพันมึงเหรอ
กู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 
โอ้ยตาย
สวยเพื่อน
เขาเล่นซ่อนแอบกันอยู่เสือกเล่นนะไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิแทงดิแทงดิ
เลยเลยเลย
เฮ้ย
แทงแล้วเอาดิมันจะแตก
เดี๋ยวผมที่แอบกับพี่แป๊ะ
โอ้สองตัวสองตัวสองตัว
แล้ว
เฮ้ยริวกูจะแตกเพื่อนเอามัน
เกือบตายแล้ว
พี่แป๊ะเอาเลยพี่แป๊ะเอาเลยเดี๋ยวผม
ไอ้ริวทำ
แล้วเล่นซ่อนแอบไม่ได้ครับก็เลยไปเล่น
ไอ้ริวสรรหาทำปืนสองพันแตกนะเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ว้าเอาดิมันจะแตกแล้วดิโอ้โห
ไม่มี
เนี่ยกับกูเนี่ย
กูยิงอยู่พี่แป๊ะ
เฮ้ยริวกูจะแตกเพื่อน
เอ้ยมันมีปืนมันมีปืนมันมีปืนเอสเอส
สามตัวสามตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
นี่ไงพี่เนี่ย
ไอ้ริวในในนี้เจ็บมากริว
ทางนี้
กูแรงไอ้เหี้ย
ตาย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 
ไอ้เหี้ย
ลองลองขึ้นทาง
วู้
ไอ้หลังอยู่ไหนวะ
โอ้
เก็บของดิ
มันเล่นปืนกองไอ้สัส
ไอ้ฟิกรอว่ามึงเล่นปืนโกงไอ้พันห้าแตก
ไอ้หลังแดงสอง
มึงไม่เก็บพันห้าไอ้นางโง่
เฮ้ยกูรู้แล้วพี่แอบไหน
ไอ้ฟิกร้องไอ้ฟิกร้องไงเลย
มานี่มานี่พี่เนี่ยมานี่มานี่มานี่
เอากูตาย
ไอ้หลังอยู่แดงสอง
เออ
เฮ้ยพันห้านะกูริว
ไอ้เหี้ยหมู
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มันสุ่มได้พันห้ากับแม่พวกเฮียเนี่ย
กูสาแอบ
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
เอาดิ
กูถอดเซตออก
ตาย
ตายเออสวย
วู้
ไอ้เหี้ยหลังอยู่ข้างบนไอ้สัตว์นั่นนั่น
ไหนไหน
ไอ้หมูมันมันมีคนอื่นด้วยหมูไอ้
เกือบตายเกือบตาย
มันขึ้นยังไงวะ
อ่ะฝั่งนี้มันมันขึ้นอย่างนู้น
มันปีนเอาเหรอ
ปีนจากโรงพยาบาล
อ๋อเออวะ
ไอ้เหี้ย
ไปสั่งสอนมาไอ้ริว
ไอพี่มึงเอาเอ
กูปิดเสียงก่อนโคตรเดือดเลย อืม ได้เวลาสนุกแล้วสิไอเรือมันขึ้นไงวะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใช่เหรอหลังไหนอะ
ก็เดี๋ยว
เอาตรงนี้เหรอ
ตรงเนี้ยหลังเนี้ย
อ๋อกูกูรู้แล้วเพื่อนเออตรงนั้นแหละ มันไม่ให้เราขึ้นแน่
มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
แล้วแม่งไม่ใส่สองพันนะ
ไม่เป็นไรความถึกเท่ากัน
อุ้ยเจ็บมากเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งริ้วหน้ามืดเลยมันอะ ใช่เหรอสองพันกับความพันห้าความมืดเท่ากันเหรอ
ไม่ไม่เล่นตัวกล่องไงตัวกล่อง
อ๋อ อ๋อกล่อง เอ เอส มันสุ่มได้ตัวละครด้วยเหรอ
ใช่ตัวโหดสุด
อ๋อ เอาแล้วเติมก็ได้นี่
ใช่
เออ
ไม่ไม่เป็นแต่คนละตัวกันนะมันเป็นตัว อีโว อีกตัวหนึ่ง
เอาแล้วกูเล่นตัว อีโว ป่ะเนี่ย
ตัว อีโว มันจะเป็นแบบแขนปีศาจอะ
เออกูว่าแขนปีศาจเนี่ย
เออนั่นแหละมันถึก
อ๋อ
แต่ไม่ไอปืนสองพันเมื่อกี้กูเปิดกล่องเล่นๆแล้วมันมันได้
เฮ้ยแป๊บนึงกูดิสก่อนกูไปเอาสองพันมาตบแม่ง อ๋อผมเข้าใจแล้วคนดูคือไอ้กล่อง S เนี่ยมันได้ตัวละคร อี โว ด้วยนะครับซึ่งตัวละคร อี โว จะเก่งกว่าตัวละครโปรโมชั่นอีก ก็คือแล้วแต่ดวงอ่ะเออแล้วแต่ดวงพวกมึงอ่ะอันนี้ตัวละครห้าร้อยธรรมดาใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือ อี โว เดี๋ยวผมไปแยกก่อน อันไหนวะอ๋อเจอแล้ว อันนี้คือห้าร้อยแขนมันจะเป็นคนธรรมดานะครับแต่ว่าอันนี้คือ อี โว แขนมันจะมาลองกองแกง จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวกูเอาสองพันไปเล่นด้วยเพื่อน สองพันสวยจัดอะบอกเลย เดี๋ยวค่อยเอาเดทโน้ตไปเก็บพวกแม่ง แล้วเอาโทรโข่งด้วยดีกว่า
เดี๋ยวกูเอาเสื้อกับหัวก่อนเมื่อกี้กูเปิดสองพันเอาไอ้เหี้ยไม่มีเสื้อหัว
เออ กูเก็บของก่อน แม่งอิ่มว่ะ วิแต่ได้อยู่นะสายฟรีมา เซต S ผมว่าเซต S อะสามารถลุมเซิงเซตไอสองพันตายได้แบบชิวๆเลยนะ อันนี้ผมพูดจริงนะ เพราะว่า ด้วย S อะตอนที่ผมเอา เอส เอส ยิงอะ เซต S ธรรมดามันอึดมากนะครับอึดพอสมควรนะ ผมว่าเป็นแนวนัวเนียพอสมควรอะเออ เฮ้ยเติมกล่องคูณสองได้เหรอ
ใช่ใช่ก็คือจากตัวเลขแล้วคูณสองหมดเลยเหมือนยุคแรกอ่ะ
อ๋อ อาร์ จี บี มาแล้วเพื่อนริวตี้ดิ ถ้าสองพันเป็น อาร์ จี บี ด้วยแม่งโคตรเท่เข้าไปอีก ต้องไปบอกให้แอดมินทำไอ้นี่เป็น อาร์ จี บี แล้วว่ะเซตสองพันอะ
แก้สีได้นะ
เออ ไอ้ริวริวมันอยู่บนยอดตึกริว
เออกำลังเข้าใหม่ เราเซตสองพันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด หน้ากูพี่หมูใครไม่รู้อ่ะ พี่หมูมูซูวะเปล่าวะ พวกไอ้หลังอยู่ข้างบนไอ้ฟิกอยู่ข้างล่างเว้ย เดี๋ยวเราจะฆ่าพวกมันให้หมด
มึงเอาโทรโข่งไปด้วยปะ
ไม่ได้เอามา
ประมาณหนึ่งแล้ว ไม่มีตาย
เฮ้ยกู กูเปลี่ยน scope ด้วยอ่ะ เฮ้ยแต่เซนมันไม่ได้เวอร์มากนะแบบว่ามันห่างชั้นกันเกินอ่ะ เฮ้ยกูเจอไอ้ฟิกอะ
มาละ
ไอฟิกก็แตกไอฟิกก็แตก
เรนโบว์
ไอฟิกก็แตกอ๋อไอฟิกได้พันห้าว่าอึดจัง เดี๋ยวกูลุยเดี๋ยวเองเพื่อน
มาละมาละมาละ
มามาเร็ว ตายหนึ่ง พวกมันเล่นโพสพวกมันเล่นโพส
ไม่ไปเล่นข้างบนกันอ่ะ
ไม่ไอฟิกเล่นโพสมานี่เร็ว วู้ยิงกูดิกูอยากโดนยิง
เฮ้ยไอ้เหี้ยลืมเอามีดมาเออไอ้เหี้ย
ไอ้ริวกูโดนลุมเซิงเพื่อน เอสแตกเอ้ยเอสยังไม่แตกเอสยังไม่แตก
ไอ้ภูมิ
อะไร
รับตีดิ
ใช่เหรอเออว่ะกูรับตีแบบ รับแล้วรับแล้ว เฮียตัวคอยอีโวแม่งอย่างแจ๋วแต่หนึ่งเอสแตก เอสนี่ก็พันดีๆนั่นแหละกูบอกเลย
โอ้โห
มึงจูบพุ่มกูคงจะยิงแตกอะ แล้วดิ ก้อยฟิกมันแหกปากลั่นอ่ะกูเปิด stream มันฟังเสียงก่อนไอ้เรื่องมึงกดไป ดูกูด้วยเพื่อนเดี๋ยวกูแตก
คุยอ่ะ
เออ
เอาให้กูลงดิเอาไม่ลง
เหี้ยเกือบตาย
งงงงไอ้สัตว์เอาไม่ลง
มันเยอะมัน มันใส่เอาหลายทางเอาดิ
โดนโดนกูจุกออนมาสเตอร์แอนด์เกิร์ลเกิร์ล
มาดิเอสเหรอเซตเอสเหรอเซตเอสเหรอเอสมืดนั่นน่ะเอสมืดนั่นน่ะเอสแตก
คุยอ่ะคุยอ่ะไอ้สัตว์
เก็บของ
ก็ไม่ได้เก่งคนตีนหมาอะไรหรอกไอ้เหี้ยโคตรไก่เลยพวกโง่
ดูเยี่ยฟิกก็ด่าดิ
คุยอ่ะ
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
ลงครับ
เฮ้ยเจ็บมากไอ้ฟิกเจ็บมากไอ้ริว
ฟิกเข้ามาเนี่ย
เฮ้ยฟิกหน้ามืดริว
ผมไม่ตายไว้
พี่เนี่ยเล่นอะไรพี่
จุกจุกสามวันสามจังหวัด
กูยิงกูกูยิงอยู่ ตายตายตายฟิกแตก เจอกูมุมเจอกูมุมครับเร็วคุมหน่อยเร็วเดี๋ยวกูไปเล่นห้องในกูจะดู stream
ใครวะ
เสียงดังเลย
เอาวะ
กูใครแตกอ่ะ
สัตว์เอ้ยเอาสักทีดีไหมน้อง
เอาสักทีดีไหมน้อง
ไม่ลงหรอกกูบอกแค่นี้แหละไอ้เหี้ยกูจูบยาก
เอาสักทีไหมน้อง
กูจูบยาทั้งวันนี่ไงกูไอ้ริวเก็บของด้วยดิโง่
เอาสักทีไหมครับ ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
เฮ้ยกูเจอไอ้แป๊ะกูเจอไอ้แป๊ะ
เอาเฟซจากไหนวะเนี่ย
เจอไอ้แป๊ะ
ช้าไปเหี้ยรู้หรือเปล่าไอ้สัตว์
วู้ เดี๋ยวกูเอาเดโนเขียนชื่อแม่ง
มันเอาเฟซอะไรมา
ระดับผมแล้วพี่ไม่ตายง่ายหรอกครับ
เฮ้ยมึงจะยิงหาแม่มึงเหรอ
กูไม่ได้โง่
มึงดูไอ้เหี้ยแป๊ะดิไอ้เหี้ยแป๊ะด่ากูไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะจะแตกไอ้แป๊ะจะแตก
แล้วพี่หลัง
พี่ตั้งโลทำไม
ขอหนึ่งขอหนึ่งหนึ่งขอหนึ่งหนึ่ง
ตั้งโลทำไม
ก็มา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 
ไอ้แป๊ะปากอย่างแสบ
ว่าง
ก็มาก็มาก็มาไม่ก็มาดิ
มึงยิงโล่ยเดี๋ยวกูรอซ้อนมึงขึ้นไปเลย
กูกระตุกกระตุกกระตุก
แล้วจะลุมเพื่ออะไรอ่ะกูถามทีดิว่าไม่เราลุมเพื่ออะไร
เกือบตาย
ยังกระตุกอ่ะ
วิ่งลงแล้ว
พี่เนี่ยในเสื้อนะ
ไอ้แป๊ะจะแตก
ไม่แล้วมึงจะลุมหมาพ่อมึงมาช่วยกู
พี่แป๊ะมาช่วย
เว้ยไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์
ไอ้แป๊ะมืดจัดเลยแป๊ะมืดจัดเลย
รู้อยู่จะตกไปใช่ไหม
ตา อ้วนตาบางอ้วนกูจริงตาบางอ้วนกูจริงตาบางอ้วน
เดี๋ยวกูรอซ้อน damage ไอ้แป๊ะแตกไอ้แป๊ะแตก
ไอ้เราออกไม่ได้ด้วยพี่หลัง
ไอ้แป๊ะมืดแป๊ะมืด
ฟาด
ชอบพ่อ
ตรงไหนตรงไหนออกตรงไหน
เอาแม่งอย่างงี้กูดักรอ
ตายแล้วโอ้ยเหี้ย
ไม่ไม่ไม่คือไอ้ภูมันไม่ได้เก่งส้นตีนหมาเลยนะ
มึงดูมึงดูมันด่าเลยดิมึงดูมันด่าเลย
อะไรแกนแกนก่อนนะแกน
แป๊ะปล่อยตายไม่ช่วยหรอก
เหี้ย
ไอ้เฮียตายไหมเนี่ย
ไม่พวกมึงทำกูเกินไปบางที
ไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะมืดจัดตายตายตาย
สวย
กูเองเพื่อน
ช่วยเต็มที่แล้วอ่ะแปะ
พอแล้วใช่ไหม
มัน
ใครยิง
มันเป็นได้แค่
กูกูนี้ก่อนเดี๋ยวกูเอาเดทโน้ตไปเขียนชื่อมัน
กูมีอยู่วะ
เออกูเดาไอ้ที่เขียนชื่อมาด้วยแล้วเขียนเดทโน้ต
มึงรับแค่
มึงเชื่อไหม
ไอ้ฟิกมันชื่อว่าอะไรวะ
ดูบนหลังคาดิ
มันยิงกูเหมือนโปโล
ฟิก ฟิกฟิก
เออ
ชื่อ F I K N N
โอเคเจอกันสัตว์
หลังชื่อ Love F A Y
นี่เดี๋ยวเจอกันปึ๊บปึ๊บอันไหนวะทรโขงเอามาเลยเก้าเก้ามึงคอยโคบกูเพื่อนเดี๋ยวกูจะเป็นคนเขียนชื่อมันเอง
มันอยู่บน
พ่อเมื่อย
เอออย่าอย่าไปฆ่ามัน
ได้อะเปล่าเราอะ
เก็บวิวปีนได้ทุก
มึงจำไว้ไอ้เหี้ยภูมิกูรันวงการ
เอ้ย
ปากดี
พวกมึงไม่ไม่มีใครมาช่วยเลย
กูไปช่วยแล้ว
เดี๋ยวกูเขียนชื่อพวกมันก่อนแป๊บนึง
อะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะเล่นอย่างโง่ยังเท่า
ไอเนี่ยแยกเส้นดีกว่าไหม
มันมันขึ้นไปยังไง
ระระบบเก็บขยะ
กระตุกแล้วเริ่มกระตุกแล้วพี่เนี่ยเริ่มกระตุก
กำลังทำงาน
ทำอะไรกันไว้
เบื่อไป
จัด
เล่นอะไรก็เก่งไปหมดเลย
ไอ้ฟิก
เก่งข้อมึงกู
พ่อมึงไง
ประกาศแล้ว
พ่อมึงไงอ้วน
กูประกาศแล้ว
เนี่ย
ได้แล้ว
ไอ้ฟิกอยู่ไหนวะ
อาร์ตผมหน่อยดิ
ไอ้ฟิกอยู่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 
กูเจอแล้ว
อาร์ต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 มันเป็นยังไงอาร์ต
ไว้นั่นน่ะข้าง
เออกูเจอแล้ว
ระบบเก็บขยะทำงานจากการในฟิก
อันนี้เก่ง
การระบบเก็บขยะแตกไอ้ฟิกแตก
เฮียได้แล้ว
กูเด็กโน้ตเก็บมัน
ระบบขยะกำลังจัดการไอ้ฟิกไปจัดการพ่อมึงนะแอดมินไอ้สัตว์ไอ้ไอ้ตัดกูโดนต่อยิงไรไหนไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยระบบเก็บขยะพ่อมึงไอ้สัตว์นี่ระบบเก็บขยะโยกโยกทีนึงไอ้สัตว์
ไอ้หลังชื่ออะไร
ระบบเก็บขยะ
อะไร F A Y อ่ะ
โอ้แป๊บนึงกูแป๊บนึงกูเขียนก่อน
นี่ไง ไอ้ไอ้ภูมิข้างๆโรงพยาบาล
แป๊บนึงกูเขียนก่อนระบบเก็บขยะกำลังทำการจัดการไอ้หลังสาวบางโพนี่
มันอยู่พุ่มพุ่มตรงข้ามอู่
เออเออชื่อมันชื่ออะไร
มันยิงแล้วเข้าไหมอาร์ต
ยิงเข้ายิงเข้า
มันยิงแล้วเข้าใช่ไหม
เออ
พี่แป๊ะ
ขาเออ
พี่แป๊ะดิ
อะไรอะไรอะไร
มันอยู่ไหนวะ
มึง
ไอ้อาร์ตมึงนอนไอ้อาร์ตมึงนอนไว้อาร์ตมึงนอนไว้
โอเคโอเคโอเค
นอนนอนนอน
คบกูหน่อยเร็ว
เฮ้ย
ระบบระบบเก็บขยะวะ
เราอยู่ด้านในเราได้เปรียบ
โอ้ คบกูได้เพื่อน
ไม่จะเอาลงแล้วคนดู
ระบบเก็บขยะ ระบบเก็บขยะ
นี่นี่ไอ้อาร์ตอาร์ต
มันทิ้งกันหมดแล้วเหรอวะเหลือไอ้ฟิกกูไอ้ฟิกแจ๋ว
ฝากเคย
ฟิกอยู่นู่น
มันจะยาตาม
เซิร์ฟนี้ตรวจ พบขยะ ชื่อ
คือน้าตายก็ผม
ชื่อ ได้เวลาแต่ไอ้ลิ้วกูจะแตกเพื่อน ไอ้หน้าโง่ดูเหี้ยกูจะแตก
ต้อง
ไอ้ฟิว
ไอ้ฟิกหน้ากู
ไอ้ฟิว
ระบบเก็บขยะมึงไม่โคบกูดีนะกูพิมพ์อยู่เห็น
ไอ้ทอมมันเป็นคนโง่ไอ้
เฮ้ยมันไม่อ่านว่ะ
ขึ้นไม่ได้
รักก็คือรัก
เฮ้ยมันยิงจาก
หลงก็โอ้
โอ้โหโคตรแรง
ทีนึงโยกไอ้สัตว์
ทีนึงโยแป๊บนึง
ดุ้ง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 ไปดิครับดุ้งไปดิครับจาน
อ่านชื่อมันก่อน
ไปดิครับ
เอาไปไหนวะ
ดุ้งไปดิครับจานดุ้งไปดิครับจาน
ไอ้เหี้ยฟิกร้อนจัดอะ
ดุ้งไปดิครับจานไอ้สัตว์ดุ้งไปดิครับจาน
พบ ขยะ
พี่ทำแบบนี้มันไม่ได้หรอก
แปะ
หาเล่นพีบี
ไอ้
กับ
เติร์ด
ขยะ
จะไม่ทำแล้วผมจะไม่ทำอีกพี่
ไอ้ฟิก
ไอ้เติร์ดอะ
หน่วยเก็บกู้ขยะ
เมื่อก่อนบอก
ไม่ไม่
เมื่อก่อนบอกให้ผม
มาแล้วนี่นี่กูมาแล้ว นี่กูโคงก่อนกูไอ้แปะอ่าน
พี่ฟิวแล้วไอ้เติร์ดล่ะที่เขาทิ้งเรา
เอ้ยกูเจอไอ้แปะกูเจอไอ้แปะไมเฟชื่อไอ้แปะ
ไม่เฟ
ตัด
เฮ้ยเฮ้ยผมฟังด้วย
เหี้ย
เก็บไอ้แปะเก็บไอ้แปะ
ยิงทำไมวะ
พี่ฟิวพี่อาร์ตเขาเป่าหูพี่หลอกหลอกหลอกโด
ไอ้แปะอ่าน
พี่ฟิว
ไอคนที่ติดตามพี่เนี่ยมันจะรู้ว่าไอฟิวมัน
หุยกูว่าเอฟเฟกต์เดนโนตสวยจัดเดนโนตเก็บหนึ่ง
เนี่ยอย่าฟังโคโรนา
กูเจอไอ้แปะไอ้แปะเล่นพันห้าไอ้แปะเล่นพันห้า
กูอยากฟังอีแก่ตายหาตายโหงบ้านมึง
ไอ้แปะหน้ากูไอ้แปะหน้ากูไอ้แปะหน้ากูไอ้แปะแตก
จริงอ่ะพ่อ
ครบเลยเพื่อน
จริงอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่มึงหายเวรไอ้เหี้ยเหมือนล่อมั้งไอ้สัสนี่น่ะแล้วนายก็เซ็ตโกงอ่ะมึงนี่หนึ่งเซ็ตธรรมดากูไหม
แลนโบ
มาเย็ดแม่ไอ้เหี้ยระบบเก็บขยะบ้านพ่อมึงนะเอาไปเก็บกับพ่อมึงเหรอไอ้เป็น
แลนโบ แลนโบนะครับ
ระบบขยะว่ะ
ชอบ
เอ้ยกูเออผมบอกอย่างหนึ่งนะ ผมไปหนึ่งหนึ่งกับไอ้หลังมาผมชนะสิบไอ้หลังชนะห้านะครับ ไปล้อมันว่าไอ้หลังแพ้พี่ภูมินะครับ นี่คือความภาคภูมิใจของผม ขยะ ขยะ แปะไอ้แปะร้อนง่ายขยะแปะ ตัวใหญ่ไปเก็บกวาดยาก อ่ะกวาดยาก ยากกว่าขยะฟิกว่ามึงโขงมาเหอะไอ้ริว นี่กูกูโขงอะ
สวัสดีครับ
มึงโขงแล้วมาเรื่อยๆอะ
นะแจ๊ะนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่เสียงคุ้นมากเลยนะ
หายฟิก หายแป๊ะก่อนให้กูเจอไอ้แป๊ะแล้ว
เจ็ดเจ็ดวันเหรอ โอ้โหไอ้สัตว์เออจะ
ให้กูเจอแป๊ะละ
เป็นไรอ่ะ
ฮะ
ไอ้สัตว์มึงมันโง่ไอ้ควายมึงอ้วนมึงอะหนักสองร้อยโลขยะของเซิร์ฟไอ้สัตว์เขาอาจจะเก็บขวดมึงไปทิ้งแต่ไม่ใช่กูเขาอาจยิงกูผิดไอ้สัตว์
ก็อาจยิงกูผิดไปฟิกบอก
ไอฟิวเป็นไร
แล้วมึงคุยเลยอ่ะอ้วน
อุ้ยฟิกแตก
พี่ฟิวมาด่าพี่พี่ฟิว
ไอ้แป๊ะอยู่ไหนวะ
ดาบไง
เจอแป๊ะละ
ไอ้ฟิวไอ้บูด
อยู่มาร์เก็ตเล็กอะ
เออเห็นละ
อะไรอ่ะเปิด
ไอ้แป๊ะแตก
เข้าอ่ะเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะแอค
ร้อนแล้วแล้วจะบิน
เอาเออไอ้สัตว์ปืนมึงยิงมาไอ้สัตว์ปืนดีเลย
ปืนดีเลย
ขยะพ่อมึงไหนสัตว์
ระบบเก็บขยะ
กูโทษมึงนะไอ้เหี้ยภูมิไอ้สัตว์มึงใกล้กูยิงกระบาลมากไอ้เวน
มันเจได้บอกไปหาได้ปะวะ
ไม่บอกไม่ได้
ผมรอบมาแล้วพี่อาร์ต
เล็บเนี่ยกดสี่วิ่งไวได้นะ
โอเค
ก็พี่ถามเองก่อนว่าจะเล่นไหม
ยิงมันไปตั้งตอน
โอเคอยู่ไหนวะ
ถ้าเล่นเราจะ
หาก่อนกูเจอแล้ว
เย้
วู้ระบบเก็บขยะทำงาน
เซิร์ฟแลนโบหรือเซิร์ฟแลนโบ
เฮ้ยปืนปืนโปรไอ้เหี้ย
เล่นเล่นสองคนใช่ไหมฟิว
ใช่
พี่ฟิวพี่ไม่ได้ จี ที เอ กับน้องแล้วใช่ไหมพี่
วู้
เล่นไง
ไอ้แป๊ะอยู่ไหนวะ
เออทำไมอ่ะพี่อาร์ต
กูเจอไอ้แป๊ะแล้ว
ไปอะไร
มอง
ไอ้เหี้ย
ระบบเก็บขยะ ระบบเก็บขยะ เฮ้ยวันหลังกูว่าเป็นรูปหน้ามันดีกว่า
นี่ไอ้สัตว์ไม่ให้กูไม่ให้กูกูบอกว่ากูขอไอ้สัตว์
กูขอ
มองนะเจ๊
ขออะไรอ่ะ
มีหลายสา
พวกพี่หลังพวกไอ้อ้วนไม่เสือกตะแอกแกล้งมาเสือกตะแอกแกล้งกับกูกูขอสอบต้องต่อพระรัตนตรัยขอให้มึงมาไปฆ่าพี่หลังกับไอ้อ้วนคอดำไอ้สัตว์
ขาครับ
โอเค
เฮ้ย
โอเค มันสาบแช่งกูให้กูไปฆ่าไอ้อ้วนเว้ยไก่หลัง
สัตว์
ไหนวะ
คอดำไง
ไอ้หลังไปไหน
เหี้ยเป็นเส้นเป็นเส้น
ไอ้หลังไอ้หลัง
ทองเลยทองดำมาเปล่าเขา
ไอ้หลังย้ายแมปว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ทอง
ได้ท้าทายกูใช่ไหมฟิก ได้ไอ้ฟิกสาบแช่งกูเว้ย
โอ้โห
กูอยากรู้ไอ้อาร์ต
เหี้ย
กู
มองอะไรแลนโบหรือเรนโบ
อ่ะไม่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 เราเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเราเพื่อนกันเหรอฮะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวไปหายหลังก่อน
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ขอปืนมันมันคงจะให้มึงหรอกนะแต่กูขอไม่ได้ไอ้สัตว์ อยากเรียกไอ้ภูมิกลับมากูมาล่ะมาล่ะไอ้ภูมิอ่ะมันเหมือนกุมารทองที่กูเรียกกลับมา
เอาแต่เปรียบเอาแต่
ไอ้ภูมิกูขอให้มึงกลับมาหากูแล้วเอาสมุดนั่นมาให้กูคือสมุดคัมภีร์โบราณไอ้สัตว์กูจะไปสาบแช่งไอ้เหี้ยอ้วนกูขอสมุดโบราณ
สาบแช่งไอ้เหี้ยอ้วน
ฟังเองฟังพี่
เอ็งฟังพี่
กุมารทองน้อยเดี๋ยวพี่ให้น้ำแดงกิน ไอ้ภูมิมา
ไม่ได้น้ำแดงกูกินหน่อยฟิกอะ
โดนพ่อมึงอ่ะเดี๋ยวไม่ไม่อีกกี่ห้านาทีไอ้ภูมิกลับมาหากูทำไมอ่ะไอ้สัตว์
มันอยู่ไหนวะ
กูเอาน้ำแดงกูจุดธูปแล้ว
ไม่ยิงเนี่ยเอ้า
เอาน้ำแดงมานะไอ้สัตว์
อ่าจุดทูบแล้วกูมา
เหี้ยภูมิน้องรักออกมากูมันเพลงเหี้ย
ไอพี่พี่แนวเอาของ
ภูมิน้องรักว่ะ ภูมิน้องรัก
อยากรู้
เราเล่นเราเล่นไอเนี่ยดีกว่าปะเหี้ยแม่งไม่ไหวแล้ว
เนี่ย ของแบ่งนะ
ไอ้เอาได้เอากุมารทองพี่กุมารทอง
กุมารทอง
พี่พี่พี่ขอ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 สมุดเองกลับมาหา
พี่ขอสมุด
จะเอาไปยิงไอ้อ้วนน้องรักเอาพ่อมึงไอ้ตัดตายไอ้เหี้ยกูเลี้ยง
พ่อมึงไอ้สัส
กูเลี้ยงมาดีเสือกแหวงกัดไอ้สัตว์ได้
กูเลี้ยง
มึงกินน้ำแดงไอ้สัตว์ภูมิเหี้ย
กูแม่มึงกินน้ำแดง
เลี้ยงดีเสือกแหวงกัดไอ้สัตว์
ใส่แมส
เลี้ยงดีเสือกแหวงกัด
ได้มึงไม่ต้องกินน้ำแดงจากกูเหี้ยเว้ย ต่อไปนี้มึงไม่ต้องกินน้ำแดง
ตะโกน
ต่อไปนี้มึงต้องกินน้ำแดงว่ะไอ้หลังว่ะ ไอ้หลังมันย้ายแมปหนีกูเลย
ตะโกนเดี๋ยวยี่ฟิกตะโกนนะ
ทางไหนวะ
ไปหลัง
หลังย้ายแมปหนีกูไอ้เดี๋ยวมึงก็เอาเดทโน้ตไล่ยิงเป็นเพื่อนกูสีนรก
เดนโน้ตแป๊บ กูสมตะด้วย
พี่หลังมันลงมา กูโดนแน่เลยเฮียโดนดิเติมไหนกัน
เดนโน้
ตาย
แต่มันก็ดิแต่มันก็
สรุปสรุปมีของไม่แบ่งกัน
เออมีมามามา
ยิงยังไม่โดน
ไอ้เหี้ยเรา teleport ไม่ได้ว่ะริว
ใช่เหี้ยรอบหน้าต้องต้องบอกไปคนทำระบบให้แก้
เออ
แบบไหนอะ
ทำไมไอ้ภูมิมันเลี้ยงไม่เชื่อง
ไอ้ฟิกไอ้ฟิก
ฟิกอยู่เซิร์ฟไหน
มันมันเป็นหมา
กูอยู่เซิร์ฟเดิม
จัดเก็บขยะ
โอเคไปลงไปลงเควิอาร์ตเดี๋ยวกูให้เซตอาร์ต
อ่ะ
กำลังโหลดพี่
เดี๋ยวกูเขียนก่อนระบบเก็บขยะหลัง ระบบระบบเก็บขยะไอ้หลังมันไม่ร้อนว่ะกูต้องทำให้มันร้อนให้ได้ไอ้ฟิกอะมันร้อนไปแล้วเหลือไอ้หน้าแต่หน้าโง่เนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยหลุด กูว่า เออกูว่าแล้ว what the fuck หลุดเฉย มึงไปฆ่ามันแทนกูดิ
เข้าแล้วกูเข้าแล้ว
เออมึงไปฆ่ามันแทนกู มึงส่งสารบอกมันก่อนไอ้ริ้ว
รู้รู้รู้
มึงส่งสารบอกมันไปก่อน ใครโทรมาวะไอ้เหี้ยร้านจัดฟันแน่เลยว่ะ เดี๋ยวโทรกลับแล้วกันนะครับ มึงมึงส่งสารบอกมันว่า
ระบบยิงขยะเนี่ย
เออระบบเก็บขยะกำลังจะเก็บไอ้ไอ้เนี่ย
ลงแล้ว
ไปเก็บบีแจนไปเก็บบีแจน
เมียมชื่ออะไรนะ
ฮะออลนิด
ที่ทำมันเป็นอะไรกับน้ำแดงวะ
เป็นอะไรกันวะ
ไม่ต้องกินน้ำแดงต่อไป
ไอ้บิ๊กบอกกูไม่ต้องกินน้ำแดงมันไหม ระบบยิงขยะขึ้นว่ะมึงไม่แจ้งชื่ออ่ะ
เอาเนี่ยกูบอกเก็บอรนิด
มันไม่ขึ้นมันเขียนแค่ระบบยิงขยะเว้ย
ใช่หรอ
เออ
พี่เดี๋ยวกูนั่งขำ
ไอเนี่ยมีสองพันไอเนี่ยมีสองพัน แล้วกูเจอไอเนี่ยละ
ไม่เนี่ย
เก็บโซนอ่ะพี่เนี่ย
ยิงมาไอ้ริว
ยิงไม่ให้ตายด้วยยิงไม่ให้ตายด้วยให้ทรมาน
เนี่ย
นี่ไงเซิร์ฟนี่ไงมาดิ
เซิร์ฟไหน
เซิร์ฟนี่ไงเซิร์ฟนี่ไงเซิร์ฟ
ตายเก็บเก็บริ้ว
กูสองพันด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ยกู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 แอบกับไอ้เหี้ยตัวแม่งเร็วเกิน ภูมิไอ้เหี้ยฟิกเรียกกูไม่พัก ภูมิลูกพ่อ
โง่
ดูพี่เหรียญนั่งเดี๋ยวเฮีย
ไอ้เดียไอ้สัตว์
เหลี่ยมชิบหายเลยเด็กเหี้ย
เหลี่ยมชิบหาย
สัตว์มึงมึงด่าอีเฟไอ้เฟกไอ้กูเลยบอกมึงด่าอีเฟมึงด่าอีเฟ มึงด่ามันอีเฟสัตว์อีดอก ด่ามันไป
มึงไปด่าเขาทำไม
เล่นเกมแล้วก็คอเสียวกันไหนเหี้ย sex phone อ่ะพวกมัน ไม่ได้ไปหากันสักทีหรอกเหี้ย
ไม่ใช่ยอรนิดนะอีเวนอุ้ย เฮ้ยเจอแม่งละ
ไอเฟอีเฟ
เดี๋ยวกูด่ามันก่อนแป๊บนึงกูด่ามันในเกมก่อน
ใครนะอะไรนะขออีกรอบ
อรนิดอรนิด อรนิด
ต้องพูดในเซิร์ฟ
อรนิดไอ้กูพูดในเซิร์ฟไม่ได้ว่ะ
กูพูดได้นะ
เออมึงพูดด่ามันดิ
ใครไม่เอา อีอะไรนะอีอะไรไม่เอานะ
อรนิด
อรนิด ทำงาน
เฟอีเฟอีดอกอีสัตว์อีดอก
มีเสียมารับ
อีดอกอีดอก
อรนิดทำงานอะไรอ่ะ กูว่าลูกแคนลูกแคนมันล้อมันแน่
ผมตอบได้ครับพี่
เออ
รู้
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกูลงไปเอาไป ลงมาเลย
เลขแปดเลขแปด
โหกูได้เพื่อน
ได้ได้ได้มาเควิว
แป๊ะตีมาดิพี่แป๊ะ
แป๊ะผมนะพี่ผมผมนะพี่
ใช่
อะไรเขาบอก
อรนิด
ทำงานตอนคืนมีเสียมารับมึงอ่านมึงอ่าน
อรนิดทำงานอะไร
มามีป่ะของมีวุฒิสามไหม
พี่แป๊ะอย่าไปยิงพี่แป๊ะ
ใครอ่ะ
ไอ้นี่ไงใครนะที่พี่ฟิวป่ะวะ
ไอ้รอเรือไม่ใช่สอไอ้รอลิงไม่ใช่สอ
ใครคนเนี้ยใครเนี่ย
อรนิด
อรนิดทำงานตอนคืนมีเสียมารับเนี่ยนะอรนิดทำงานอะไร
มันมันรอเรือมันรอเรือ
รอลีเคียอะไรสองสองเสีย
อรนิด
ตัวได้เฟยทิ้งครับ
หลายใจ
มึงกูบอกเลยมึงไม่
อะไรวะอรนิดทำงาน ที่อ่างเอ้ยรู้แล้ว ทำงานเป็นกะ
กูตี้กูตี้กับใครอยู่ไม่รู้เนี่ยในเซิร์ฟไม่มึงตี้เลขมึงเลขไหนฟิล
อรนิดทำ
ตี้เลขแปดเลขเก้าไปดิเฮ้ย
อะไรอ่ะเดี๋ยวกูจะไปฆ่ามันแล้วไอสัตว์กูโขบอกอ่ะ
อยู่ไหนเร็ว
ใครไม่รู้
เอ้า
มันชื่ออะไรวะ My Love Faye ฮะ
เฮีย
อ่ะ กูเจอแล้ว
อ๋อแล้วกูตีไม่ได้
หน้ากูเพื่อน
เฮ้ยโหลเฮ้ยตี้ไปตี้เลขหน่อยเฮ้ย
ประกาศตอบไปด้วย
เออโสเพณี
เนี่ยพี่เนี่ยพี่เนี่ย
ไอ้ปืนมึงแรงกันเท่าไหร่วะ
พี่เนี่ยยิงผมไหมอ่ะ
กูไม่ใช่กูไอ้ควายอ่ะเออ
กูน่ะยิงกู
เรื่องเฟยคือใครพี่เนี่ยพี่เนี่ย
ใครยิงกูเอ้ามึงจะยิงกูทำไมฟิกฮะ
ไอ้ไอเดียไปไหนวะ
ไอ้ยิงกูแตกโง่
ไอ้เหี้ยฟิกมันยังร้อยกว่าอีกอ่ะ ไอ้แป๊ะอยู่ไหนวะ ไอเนี่ยไปแล้วว่ะไอเชี่ยเนี่ยมันมันหัวหมอนะวันนี้ไอสัตว์มันมาหมอนะ
โอ้ย
ปึ๊บ กูใจแปะละ
แม่งกูยิงแม่งอะ
เปิดแบง
ให้กูลองแบนแปะไหม
แบงเลย เอ้ยมึงจะยิงแคนทำไมอ่ะ
แบบนี้แบนได้ปะวะ
คนอยู่บนตึก
ไอริว
ไอพี่ฟิวพี่ฟิวนอนพี่ฟิวนอน
แบบนี้แบนได้ไหมเพื่อน
นอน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 
แบนแบนกดคลิกแบนได้
ไอภูมิลูกรัก ยิงมาในริว
ไอ้มึงไม่ตีกูเลขแปด
ตายกูไปหา
ไอ้อ้วนมึงไม่ตี้อ่ะอ้วนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเดี๋ยวผมออกจากตี้ไอ้อ้วนก่อนคอดำกูออกจากตี้คอดำนะไอ้สัตว์
นี่มันยิงโคตรฟ้าสวยเลย
ไอฟิกตาย
ไม่ตีอ่ะ
วู้
ตี้ไปดิไอ้อ้วน
แม่งเอ้ย
ไอ้หลักไปเลย
เออไอ้หลังมันหัวหมอไอ้สัตว์มันแพ้หนึ่งหนึ่งกู
เออโอเค
เอ้า
ตีละ
โอ้ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูมาตองเธอยักษ์ พ่อมึงตายนะไอ้สัตว์
กูมาทอง กูมาทองทรยศ
ใช่เหรอพี่นายปิดแล้วเหรอ
นี่เลยวะ
ตี้มาตี้มา
มันอยู่ไหนวะเฮ้ยมีคันชื่อสีด้วยริว
พ่อมึงตายในแก่เหี้ย สัตว์ ควย
หมดอ่ะกูไม่สนหรอกเหี้ย
มันอยู่ไหนวะ
ของพ่อมึงไอ้อ้วน
ตีเลขหกไม่ได้วะ
ทำไมตีไม่ได้
มันอยู่ไหนวะกูไม่เห็นชื่อว่ะ
หลังตำรวจหลังตำรวจ
ได้
ไอ้ฟิกอยู่หลังตำรวจ
โอเค
กูไม่ได้เซตแรมมา
เฮ้ยอย่าไปยิงไอ้ฟิกยิง
กูมันกูมันทองลูกพ่อพ่อขายพ่อขอยิงคนทั้งโลกไอ้เหี้ยกูไอ้ควายกูไปไล่โง่ไอ้สัตว์ไอ้ตะวะมึงอะลอยมาไม่ทันหรอกไอ้สัตว์มึงมาให้กูมึงไม่ต้องกินน้ำแดงไอ้เหี้ย สัตว์
มึงไม่ต้องกินน้ำแดง
นะเจอกันนะครับ
โอ้มันไปกันหมดแล้วอ่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันพรุ่งนี้เป็น อาร์ พี จี นะครับไอหลังมันหัวหมอกับผมนะเดี๋ยวแม่งเจอกูได้เล่นเจอกันคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย